เจอกันบ่อยๆก็เครื่องช็อตเปิดไม่ติด อาจจะเป็นใช้ที่ชาร์จปลอมอะไรเงี้ย จากที่ลูกค้าเล่าส่วนมากนะที่เจอชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืนก่อนนอนชาร์จแบตไว้แล้วก็วางไว้ พอเช้ามาเนี่ยเครื่องดับเปิดไม่ติด อ่ะสวัสดีครับ ก็เจอเนี่ยแล้วครับช่างปลั๊กนะครับผมตอนนี้ก็จะมีลูกค้าส่งเครื่องมาจากจังหวัดยะลานะครับ เบื้องต้นเนี่ยคุยกันในแชทเนี่ยแจ้งว่าเป็น iPhone X นะครับ เปิดไม่ติดนะ ก็เดี๋ยวจะลองแกะดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวแกะดูก่อนนะ โอเค จอแตกด้วยนะ เป็น iPhone X นะครับ จอแตกฝาหลังแตก เครื่องเปิดไม่ติดนะ ผมให้ดูใกล้ๆนี่นะ นี่จอแตกด้วยนะ แล้วก็ด้านหลังกระจกแตกนะครับ โอเค เครื่องไม่ติดเลย ชาร์จไฟดูหน่อย โอ้ กินไฟแบบนี้นี่ มีโอกาสเครื่องช็อตนะ ก็เบื้องต้นผมต้องแกะเช็คดูก่อน แต่ทีเนี้ยจากที่ลองเสียบชาร์จแล้วดูดูกระแสไฟเนี่ยที่เจอกันบ่อยๆก็คือเครื่องช็อตเปิดไม่ติดนะอาจจะเป็นใช้ที่ชาร์จปลอมอะไรเงี้ยจากที่ลูกค้าเล่าส่วนมากนะที่เจอก็คือชาร์จทิ้งไว้ตอนกลางคืนก่อนนอนชาร์จแบตไว้แล้วก็วางไว้ พอเช้ามาเนี่ยเครื่องดับเปิดไม่ติดอ่าแบบเนี้ยที่ที่ที่เจอแบบลูกค้าเล่าให้ฟังนะแล้วก็พอแกะเช็คเนี่ยก็จะพบว่าเมนบอร์ดช็อตก็ต้องจัดการซ่อมอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วนมากก็ใช้ที่ชาร์จปลอมอะไรเงี้ยครับ อ่า เดี๋ยวเราลองแกะเช็คกันดูไป
อ่า นี่ก็ ทำการแกะเครื่องครับ ตัวนี้ก็จอแตกด้วยก็ต้องแกะด้วยความระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวจะจอเขาจะเสียหายนะ อ่า ตัวนี้ก็แกะออกมาครับ ค่อยๆบรรจง ถนัดในการใช้เล็บนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นจอแท้นะ ตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วนะ ก็น็อตไม่ครบตามเคยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้แพรลำโพงนี่ไม่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าลูกค้าบอกว่าซ่อมให้มันเปิดติดพอนะ อ่า นี่มาวัด supply ก็ช็อตเต็ม max เลย เต็มกราฟเลยนะตัวนี้ ก็เอาเมนบอร์ดออกมาครับ เพื่อที่เราจะต้องซ่อมที่ตัวเมนบอร์ดนะ เพราะตัวนี้มันช็อตที่เมนบอร์ดนะ อ่า แกะกันออกมาครับ อ่า นี่เมนบอร์ดเดิมๆนะ แบบนี้ก็น่าจะพอมีลุ้นนะ น่าจะซ่อมไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถ้าบอร์ดเดิมๆแบบนี้ นี่ก็โหช็อตเต็มกราฟเลยลาย วี ซี ซี main นะ ก็ทำการเอาน้ำยามาเพื่อทำการละลายกาวในการแกะโฟม อ่า แกะเก็บไว้ก่อนฮะเวลาเราใส่กลับมันจะได้สวยเหมือนเดิม เพราะเราต้องเวลาใช้นะมันต้องใช้ความร้อนนะอ่าทำการแยกบอร์ดออก โดยการใช้แท่น warm board แล้วก็ มีการเป่าช่วยด้านบนนะเพื่อที่จะให้ออกไวขึ้นนะ เอาออกมาแล้วครับ พอบอร์ดเย็นก็นำเมนบอร์ดอีกฝั่งหนึ่งออกมาครับ ไอตัวล่างนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะ ก็ปล่อยมันไว้เลย ทีนี้เรา ปัญหาของมันก็คือบอร์ดด้านบนนี่แหละฮะ เนี่ยครับ มี capacitor ช็อตอยู่ฮะก็ทำการดีดมันออกไปเลย ตัวนี้ ไปเลยปลิวแล้วฮะ แต่วัดใหม่ก็ไม่ช็อตแล้วนะในลาย วี ซี ซี main นะ ลายไฟหลักของเครื่องนะครับแต่ทีนี้เราก็จะทำการวางกลับนะ อ่าเราก็ต้องมีการทาฟลักนะครับพวกนี้ เพื่อให้ตะกั่วมันจะผสานกันนะครับ ขั้นตอนพวกนี้ก็ต้องใช้ความชำนาญนะครับแต่ละขั้นตอนไม่งั้นก็ จะมีเขาเรียกว่า เสียหายกันได้นะพวกนี้มันก็ใช้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะ นะครับแต่พอมันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ ปล่อยให้เมนบอร์ดเย็นนะครับโดยการเป่าพัดลม พอเมนบอร์ดเย็นก็ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทดสอบกันดูนะ เอามา เอาออกมาดูความเรียบร้อยครับนี่ก็ลงเนียนสนิทเลยฮะตัวนี้ เหมือนไม่เคยแยกเลยตัวนี้เนียนเนียนเลย พอ ส่องดูดีแล้วก็ วัดค่าต่างๆนะไฟหลักของเครื่องค่าแถวแบตเตอรี่พวกนี้มันช็อตไหมนะ อ่าถ้ามันไม่ช็อตก็ มา test กับ supply แล้วก็ลองกดสวิตช์เปิดดู on แล้วไฟกินประมาณอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าน่าจะพอได้แล้วแหละเราก็ต้องไป test กัน ก็เอามาวางโฟมกลับนะ ที่เราฉีกไว้ตอนแรกเอาเอาไม่ใช่สิที่เราอ่าเอาออกไว้ตอนแรกนะเพื่อให้มันไม่ละลายเนี่ย ก็กลับมาใส่ให้มัน สวยๆเหมือนเดิมนะครับอ่าเพื่อความสวยงาม ใส่เข้าไปใน body นะแล้วก็ จัดการใส่ซ็อกเก็ตต่างๆ อ่า เครื่องก็ติดแล้วนะครับ ก็จะทดสอบระบบ ว่ามันใช้ได้ทุกอย่างไหมนะ ถ้าติดมาแล้วก็สบายใจแล้วครับ ว่ามันเออไปต่อได้แล้ว ลองมาเทสเครื่องต่างๆ แต่เทสเบื้องต้นแล้วมันก็ไม่น่ามีปัญหาก็ประกอบเลยกับการขันน็อตทุกตัวเข้าตำแหน่งมาเท่าไหร่กลับเท่านั้นครับตามสเต็ป ลูกค้าแจ้งว่าซ่อมแค่เครื่องติดพอครับ แต่ผม test ในสัญญาณอะไรได้หมดแหละตอนนี้ครับ ประกอบให้หมดเลย แต่ตอนนี้สแกนหน้าไม่ได้เพราะแพรก็แพรแพรลำโพงบนมัน มันจะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่ละ แต่เขาเอาแค่เครื่องติดแล้วก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเนี่ยโอเค ก็มา test กล้องหน้ากล้องหลัง อ่าใช้ได้ปกติก็ Wi-Fi ได้ แฟลชได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการโทรนะ
สวัสดีค่ะ หากต้องการแจ้งเหตุ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่ะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ iPhone X ที่ส่งมาจากจังหวัดยะลานะครับ ตอนนี้ก็จัดการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าแล้วก็จัดการลูกค้าโอนเงินแล้วก็แพ็คส่งกลับได้นะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวมีอะไรผมก็จะถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะว่ามีอาการซ่อมอะไร ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น iPhone สิบสอง นะ iPhone สิบสอง ไม่มีสัญญาณนะ น่าจะได้ถ่ายต่อเลยเพราะว่ามีงานเข้ามาพอดีอ่าก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวแพ็คส่งของให้ลูกค้าก่อน โอเค ไปครับ